การกลับชาติมาเกิดหรือการระลึกชาติได้ของคนหลายๆคนที่เคยปรากฏในรายการ Discovery ซึ่งฝรั่งพยายามพิสูจน์ว่าวิญญาณมีจริง ตามหลักพุทธศาสนาไม่ใช่วิญญาณแต่เป็นเรื่องของสัตว์ ตามที่พระอาจารย์ได้อธิบายใช่หรือไม่ ขอพระอาจารย์ได้โปรดอธิบายกระแสจิตของบุคคลเหล่านั้นด้วยครับ
ใช่ก็คือตัวสัตว์การบัญญัติเขาเขาไม่รู้จักคำว่าสัตตานัง แล้วเราก็ ก็ไปไปใช้คำของเขามา ดังนั้นเอ่อ เรื่องของการบัญญัติศัพท์ต่างๆในระบบของธรรมชาติเนี่ย ต้องใช้ศัพท์ตามพระศาสดาเพราะว่าพระองค์เป็นสัพพัญญูรู้ทุกเรื่องทุกแง่ทุกมุม สาวกไม่ได้รอบรู้ระบบของธรรมชาติทั้งหมด ส่วนกระแสจิตของบุคคลเหล่านั้นเนี่ยผู้เจ้าบอกแล้วว่าสัตว์บางพวกเนี่ย ระลึกถึง ภพชาติเก่าๆได้บางพวกระลึกไม่ได้บางพวกระลึกได้บ้างระลึกไม่ได้บ้าง อันนี้ก็เป็นคุณสมบัติของสัตตานังที่ ที่เข้าไปเกิดในที่ใดๆอยู่แล้วนะ ไม่ไม่เหมือนกันมนุษย์บางคนก็ระลึกได้บางคนก็ระลึกไม่ได้ ไปเกิดเป็นเทวดาเทวดาก็ระลึกได้ว่าเออสมัยเป็นมนุษย์นั้นเคยทำอย่างนี้ปฏิบัติธรรมที่นั่นที่นี่นะอ่า ก็เป็นสัตตานังประเภทที่ระลึกได้ แต่ระลึกได้ สุดตลอดไหมไม่ ระลึกได้นิดๆหน่อยๆนะ ถ้าพวกมีญาณหยั่งรู้ก็ระลึกได้ไกลหน่อย แต่สุดไหมไม่สุด มีผู้เช่ารูปเดียวที่ระลึกได้อย่างไม่มีประมาณต้องการถอยไปเท่าไหร่ก็ได้ นะ นั้นสังสารวัฏนี่มันหาที่จบไม่ได้ ขนาดญาณหยั่งรู้ของผู้เจ้ามีมากมายก็ สังสารวัฏก็มีให้ดูอยู่ตลอดเหมือนกัน ถ้าผู้เจ้ามานั่งพยากรณ์แต่อดีตอนาคตก็ตายเปล่าเกิดมาเลยไม่ได้สอนอริยสัจสี่ เพราะขนาดภิกษุนั่งดูอดีตไปได้วันละแสนกัปไปนั่งดูตลอดทั้งร้อยปีก็ตายเปล่า ตายไปสี่รูปแล้วสังสารวัฏก็ยังมีให้ดูตลอด จึงไม่มีประโยชน์กับการไปดูอดีตอนาคต พระโสดาบันจึงวางความเห็นตรงนี้ได้แล้วว่าปุพพันตานุทิฏฐิคือความเห็นปรารภขันธ์เบื้องต้นอยากไปรู้อดีต กับอปรันตานุทิฏฐิความเห็นที่ปรารภขันธ์เบื้องปลายโสดาบันเนี่ยวางได้ไม่สนใจแล้ว เพราะพระโสดาบันก็กำลังจะ ปล่อยวางขันธ์ห้าอันเป็นในปัจจุบัน จะรู้ว่า ในอดีตก็เป็นเพียงขันธ์ห้าเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป อนาคตที่จะมาถึงก็เป็นเพียงขันธ์ห้าเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปจะไปสนใจอะไรเพราะขันธ์ห้าอันเป็นปัจจุบันก็กำลังถ่ายถอนความยึดมั่นถือมั่นอยู่ ก็เลยจะไม่สนใจกับ ทิฏฐิคือความเห็นที่ไปสู่ขันธ์เบื้องต้นและเบื้องปลาย เรียกปุพพันตานุทิฏฐิกับอปรันตานุทิฏฐิ คนที่เป็นโสดาบันจะปล่อยวางตรงนี้ได้